แมวส้มขนปุยเดินทอดน่องอยู่รอบพระพุทธรูปเก่าแก่ในวัดเล็กๆ แห่งหนึ่ง มันใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เฝ้ามองผู้คนผ่านไปมาหลายปี แต่คืนนี้ไม่เหมือนเดิม เสียงเท้าของโจรเงียบเชียบ ย่องเข้ามาหมายจะขโมยพระพุทธรูปสำคัญของวัด ดวงตาของส้มเบิกกว้าง จู่ๆขนของมันก็ลุกชัน ร่างเล็กๆ กลับแผ่พลังงานลึกลับออกมา แสงสีทองสว่างวาบจากดวงตาของมันทำให้โจรตกใจสุดขีด พวกมันมองเห็นเงาดำทะมึนปรากฏขึ้นรอบตัวส้ม ชวนขนลุกจนตัวแข็งทื่อ พลังงานศักดิ์สิทธิ์พวยพุ่งออกมาจากร่างแมวอย่างมหาศาล ก่อเป็นกำแพงพลังป้องกันพระพุทธรูปจนโจรไม่กล้าเข้าใกล้ เสียงสวดมนต์โบราณดังก้องขึ้นในหัวของโจรทำให้พวกมันวิ่งหนีเตลิดไปอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อแสงสว่างจางหายไป ส้มก็กลับมาเป็นแมวธรรมดาธรรมดา นั่งเลียอุ้งเท้าอย่างสบายใจ ชาวบ้านที่มาเห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึงในสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขารู้ทันทีว่าแมวส้มตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แต่คือวิญญาณผู้พิทักษ์วัดที่สถิตอยู่มานับร้อยปี กลายเป็นตำนานเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปกป้องวัดแห่งนี้ไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ